อ๋อ
ดังนั้นการที่มันจ่ายแค่หนึ่งเนี่ยมันทำให้แทบทุก turn น่ะมันจะได้ตี ตีหน้าเขาตีชาวบ้าน
อ่า
แต่ว่าเนื่องจากตัวมันเอาตัวมันเองไปตีเนี่ยตัวมันเองจะเจ็บเจ็บบ่อยเพราะว่าบางทีต้องตี minion คราวนี้เดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนว่า outcast คืออะไรรู้เปล่า outcast คืออะไร
ไม่รู้
outcast มันเป็นความสามารถของ Demon Hunter โดยเฉพาะมันจะส่งผลพิเศษถ้าการ์ดใบนั้นน่ะมันอยู่ขวาสุดหรือซ้ายสุดมันไม่อยู่ขวาสุดหรือมันไม่อยู่ซ้ายสุดน่ะมันจะไม่มีผล get ไหม
อ่าเข้าใจ
ดังนั้นเนี่ยการเล่นของ Demon Hunter เนี่ยมันจะต้องคำนวณการ์ดบนมือด้วยว่า เราอยากจะให้การ์ดเจ๋งๆที่เรามี Outcast อ่ะมันต้องอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดมันจะมีเกิดการที่คิดใช้สมองว่าต้องเรียงลำดับด้วยเพิ่มอีกนิดนึงในขณะ
ต้องมีซ้ายสุดขวาสุดด้วยเหรอวะ
ใช่ใช่ถ้าขวาสุดสายขวาสุดซ้ายสุดเนี่ยมันจะดีแต่ถ้าเกิดว่าบางทีอ่ะเราจำเป็นเราก็ต้องเล่นไปทั้งที่มันไม่อยู่ขวาสุดหรือซ้ายสุด
เข้าใจโอเค
เออดังนั้นนี่คือสิ่ง
แต่เราก็เลือกจะวางขวาสุดกับซ้ายสุดได้ไม่ใช่หรอ
ไม่ได้มันเลือกจะวางไม่ได้มันต้องคำนวณว่าไอ้ใบนี้มันคั่นกลางอยู่เราก็ต้องใช้ใบนี้ก่อน
เก็ตแล้วที่มันชนะง่ายเพราะว่ามันตีเร็วถูกปะ
ที่มันชนะง่ายคือ tempo เนี่ยมันคือเป็นอะไรที่แบบว่าจังหวะเรามันนรกมากในขณะที่คนอื่นเนี่ยในหนึ่ง turn เขาลงได้สองสามใบแต่อี Demon Hunter มัน turn นึงมันลงได้สี่ห้าหกเจ็ดใบ
แต่ไพ่มันก็จะหมดตลอด
มันก็จะจั่วอย่างรุนแรงขึ้นมาเหมือนกัน
อ่าหนูจะ up level หนูละตอนนี้เวลหนูแม่งต่ำมากอยู่อะไร silver หรือ gold วะอยู่อะไรสักอย่างอะ
คือถ้าเกิดว่า rank เราน้อยเราก็ชนะง่ายไม่เป็นไรหรอก
พี่หนูอยากไป Legend กับเขาบ้างอ่ะ
มันก็ต้องพัฒนาสมองไม่ได้พัฒนาความงอแง
โอเคเข้าได้ยังเข้าได้เต็มแล้วนะ
เข้าเลยเข้าเลยด่วนๆ เรียนน้อยงอแงเยอะ Twin Slice เนี่ยไอใบแรกอ่ะไอใบแรกที่มันจ่ายศูนย์เนี่ยมันเป็นใบที่แบบว่าเทพมากๆเอาไว้ combo กับหลายๆอย่าง คราวนี้เดี๋ยวเรา Twin Slice เราข้ามไปก่อนเพราะว่ามันเป็นใบที่สำคัญมาก
อืม
จ่ายศูนย์เนี่ยจ่ายศูนย์เนี่ยข้ามไปก่อน คือเราต้องเข้าใจนิดนึงว่าใบเนี้ยเวลาเราเล่นไปทีนึงปุ๊บมันจะไปโผล่ มันจะแจกฟรีอีกใบหนึ่ง
อืม
มันจะไปอยู่ขวาสุดไอใบแจกฟรีจะไปอยู่ขวาสุดนะอ่ะเดี๋ยวเราข้ามใบนี้ไปก่อนอ่ะใบที่สอง
อืม
Battle Fiend อ่านดิขอคำแปลด้วยครับว่ามันทำอะไรได้
After you give hero attack
อืม
gain one attack ไงก็คือทุกครั้งที่ให้ฮีโร่แบบที่
เออเออ
attack คนอื่นมันก็จะ plus หนึ่งเอง
ใช่ถูกต้องถูกต้องก็คือใบเนี้ยมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ตัวฮีโร่เรา attack ชาวบ้าน
อ่าโอเค
แต่ว่าฮีโร่เราเนี่ย attack ชาวบ้านได้บ่อยอยู่แล้วเพราะว่าอาชีพอื่นมันต้องติดอาวุธแต่อีตัว Demon Hunter เนี่ยมันไม่ต้องติดอาวุธเลยความสามารถมันคือตีชาวบ้าน
โอเคเข้าใจละ
อ่าโอเคดังนั้น
อันนี้อ่าอันต่อไป silent and อันนี้ก็คือแค่ silent แล้วก็ draw card ไม่มีอะไรเข้าใจ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ดูดีๆดูดี ความสามารถหลักๆของมันอ่ะคือ Silent แต่ถ้าเกิดว่าเราเมื่อไหร่จะได้ draw card คือ outcast get ไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่าใบเนี้ยมันอยู่ซ้ายสุดหรือขวาสุดตอนเราใช้อ่ะเราจะได้จั่ว
เออ แต่ถ้าอยู่กลางไม่ได้จั่วใช่ปะ
ถ้าอยู่กลางไม่ได้จั่วถูกต้อง
โอเค
ใบเนี้ยมันเอาไว้แบบว่าคือพวกเนื่องจาก Demon Hunter มันเป็น deck ที่มีทรัพยากรจำกัดในการปิดเกม ดังนั้นถ้าเกิดเจอไอตัว Priest ที่มันชอบมาตั้ง taunt และ heal อ่ะ Demon Hunter จะสู้ยากมาก เราก็เลย silence มันซะเลย โอเคไหม
โอเค
โอเค ต่อไป Crimson
Crimson draw card Outcast ก็ต้องอยู่ขวาสุดซ้ายสุดแค่นั้น
เออ ใช่ ดังนั้นใบเนี้ยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนมือตอนที่จั่วมามือแรกอ่ะ มันอยู่ซ้ายสุดเราจะเก็บไว้แน่นอน แต่ถ้ามันอยู่ขวาสุดเราจะไม่เก็บนะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้ outcast ยากมาก
โอเค
ดังนั้นเวลาเล่น deck เนี้ยเราต้องคำนวณด้วยคำนึงด้วยว่ามัน outcast ด้วยหรือเปล่า อ่ะ ข้ามไปก่อน Blade Dance
Deal damage to equal to your heroes attack three random enemy minion
แปลว่าอะไร
อ่าฮะก็คือว่าก็ฮีโร่เราก็จะเจ็บตัวเท่ากันกับที่มัน attack คนอื่นป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ชาวบ้านอ่ะมันจะเจ็บเท่ากับฮีโร่เรา
อ่า
ดังนั้นถ้าเกิดว่าฮีโร่เรา Attack 2อ่ะใช้การ์ดใบเนี้ยมันก็จะยิง2 damage ใส่ minion ของศัตรู3ตัว
อ๋อโอเคแต่ถ้าเกิดเรา attack ห้ามันก็จะยิงห้าไปให้ทุกตัว
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง มันเป็นการ์ดเคลียร์สนามที่ค่าร่ายน้อยมากๆ
สามตัว โอเค
เอาไว้ใช้เคลียร์นะ โอเค ต่อไป Chaos Strike
Give your hero attack ก็คือบวกสองให้ฮีโร่ตัวเอง attack
ใช่จ้ะ2 damage 2หน่วยแล้วก็ได้จั่วด้วย
อ่า อ่า
โอเค ต่อไป
อันต่อไป if your hero attack this turn ก็ถ้าเกิดสมมติ hero attack ตานี้เลยเนี่ย ก็คือ gain หนึ่ง attack แล้วก็หนึ่ง rush ก็ rush ก็คือยิงได้เลยตอนนั้น ก็เหมือนเอาไว้ฆ่าศัตรู
ถูกต้อง ใช่ใช่ถูกต้อง ดังนั้นใบนี้เนี่ย เราไม่ควรจะลงมาแบบซื่อๆบื้อๆ3-2ไม่เอา ถ้าเป็นไปได้เราควรจะตีก่อนหนึ่งที ให้มันกลายเป็น4-2
อ่าโอเค
มันจะได้เก่งขึ้นกว่า3-2โอเค ต่อไปต่อไป
เข้าใจ
Sliceless
ก็คือ ให้เลือกสามการ์ดใน deck ของตัวเอง
มันคือการลุก
ก็คือมีสามการ์ดให้เลือกหนึ่ง
มันคือการลุกเฉยๆนะ แล้วมันจะไปแปะใบนั้นอยู่บนใบสุด มันคือ พอเราเลือกเสร็จเนี่ย เราจะยังไม่จั่วใบนั้นทันที แต่ว่าตาต่อไปที่เราจั่วเราจะได้หยิบใบนั้นขึ้นมา
Get
เออ มันคือการที่เราต้องการหาสิ่งสำคัญ เฮ้ยอยากจะมาปิดเกม อยากจะมาเคลียร์อะไรเงี้ย เราเลยใช้ใบนี้เพื่อทำการเรียงลำดับ deck ให้สวยงาม เวลาจำเป็น
โอเค
ต่อไป
ก็คือ summon ก็คือหนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งสองตัวใช่ใบเนี้ยมันดีมากเพราะว่าเราต้องการตัวกิกกี้อยู่ในสนาม
สองตัว
แล้วเราก็ตีได้ด้วยสองครั้ง เป็นใบที่โคตรดี
อ่า
ต่อไป
แล้วก็อันต่อไปก็เป็น life steal ก็คือ attack แล้วก็
อ่า
gain health สอง health
ใช่ ถ้าเกิดว่าเราใส่อาวุธตัวนี้แล้วเราตีสองหน่วยเราก็ gain 2 health ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราต่าง
ใช่
Demon Hunter ความสามารถมันอ่ะ คือการ บวก1 attack ถ้าเราบวก1 attack เราก็ gain 3 life เลย
อ๋อ ถ้าเราบวกอีกหนึ่ง attack เป็นสี่เราก็จะเป็นสี่ถูกไหม
ใช่เพราะว่าเรามีการ์ดบวก attack เยอะแยะเลย เรามี Chaos Strike เห็นไหมที่มันบวก2 attack อะแล้วเราก็ยังมี Twin Slice ไอ้ค่าไล่ศูนย์น่ะที่เราบวกอีก1 attack คือในบางครั้งที่เราเลือดน้อยอะเราต้องการเติมเลือด
อ่าฮะ
เราก็เลยใช้ติดใบเนี้ยที่มันตัวมันเองมีความสามารถดูดเลือด แล้วเราก็ไปตีแรงๆ เราจะได้ดูดเลือดแรงๆขึ้น
อ่า
เราอย่าตีซื่อๆเราบวกก่อนเราให้ฟันแรงๆก่อน เพราะว่ายิ่งฟันแรงเรายิ่งดูดเลือดเยอะ
โอเคเข้าใจละ
โอเคต่อไป Eye Beam
เออ อันนี้งง ก็คือสามก็คือ
Eye Beam
deal 3 damage to a minion outcast this cost one more คืออะไรวะ
ไม่ใช่ คือค่าร่ายตัวมันเองอะ cost ของมันอะโดยพื้นฐานมันคือ 3 แต่ถ้ามันอยู่ใบซ้ายสุดหรือขวาสุด
อ่า
ค่าร่ายมันจะเหลือแค่1
อ๋อ
คือใบเนี้ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ใบซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย เท่ากับว่าเราจ่าย1เรายิง3 แล้วเรายังดูดเลือด3ได้ด้วย
เข้าใจ
คือมันเป็นใบที่ฝ่ายศัตรูต้องอุทานว่า ไอ้ขี้โกง
โอเคต่อ
ใบไหนใบไหนใบไหน เอา choose the outcast คือใบเนี้ยมันคือใบที่พอลงใบซ้ายสุดหรือขวาสุดน่ะ ตัวมันจะยิง1 damage ใส่ฮีโร่ฝ่ายตรงข้ามด้วย ใส่ minion บนสนามของศัตรูด้วย ดังนั้นถ้า
แค่หนึ่งเองนะเว้ย
หนึ่งแต่ว่ามันโดนทุกตัวไง แล้วเราเล่นทีหนึ่งหลายๆใบไง เราเล่นอิชมันก็โดนกว่าอิชโดนกว่าอิชโดนกว่าศัตรูจะแบบว่า
เราเล่นได้หลายใบเหรอ
เดี๋ยวมันจะมีใบไม้ตายของเราอยู่ไอ้ค่าไล่6เดี๋ยวขอข้ามไปนิดนึงก่อน ขอข้ามไปก่อนนะจำไว้ก่อนว่าความสามารถมันคือ ถ้าเล่นใบซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย ตัวมันจะยิงได้1รอบวง
โอเคเข้าใจละ
ข้ามไปก่อนเคน Sun Fury ทำอะไรได้
ก็ชาร์จทุกอันก็ ยิงได้หมด
Ignore Taunt คืออะไร
ก็คือไม่ต้องยิงทอนก็ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออ คือ taunt ศัตรูจะไม่มีความหมายเลย มันเหมือนกับมันตั้งโล่ฟรี มันตั้งการ์ดแทบตาย
อ่าเข้าใจ
ใบเนี้ยจะทำให้ทุกๆใบของเรา ทุกๆใบเลยนะ เราตีหน้ามันก็ได้ minion ฝ่ายเราตีใส่ศัตรูก็ได้ โดยที่มัน taunt ไม่มีความหมายเลย
โอเค
เหมือนกับปฏิเสธ taunt ของศัตรูโดยสิ้นเชิง ฝ่ายศัตรูแบบ เข้ามาเลย ฉันตั้งท่าอยู่แล้ว10 10ลงอีนี่เข้าไปนี่เราทะลุแหกด่าน
โอเค
ต่อไป my F
Choose two minion ignore dominant for two turn คืออะไรวะ
<laughs>
It goes อ๋อขอโทษ it goes dormant for two turns
Dormant มันคือจำศีล คือตัวนั้นมันจะอยู่ในสภาพหลับ มันจะทำอะไรไม่ได้เลย มันจะเหมือนกับเออเอออยู่สอง turn
อ่าโอเค
มันจะไม่เหมือน Silence มันจะไม่เหมือนการฆ่า แต่ว่าใบนั้นมันจะหายไป บนสนามมันจะเป็นก้อนกลมๆก้อนหนึ่ง ซึ่งตีไม่ได้ป้องกันไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า ก็คือดีตรงนี้คือดี
คือโคตรดีคือใบเนี้ยเป็นใบที่เธอเปิดได้ regen จากการซื้อซองเมื่อกี้ถือว่าคุ้มคุ้มอยู่
โอเค
ต่อไป
อ่ะอันต่อไปก็คือว่า
Raging
if your hero attack this turn deal 4 damage
อ้าวไม่มี Raging Fell Screamer เหรอ
the next demon you play cost two less
อ่า
ก็คือว่า the next demon you play ก็คือตัวไหนที่เราเล่น
ตัว
มันลดค่าที่เป็น demon ลดค่าสอง
ใช่
ก็คือสมมติให้คือสี่ก็เหลือสองก็คือเล่นได้เร็วขึ้น
อืม ถูกต้อง ใช่คือใบนี้มันดีตรงที่มันไม่จำกัดว่า turn นี้เท่านั้นคือคุณจะเล่นอีก5 turn ข้างหน้าก็ได้
อ๋อแต่ถ้าเกิดโดนฆ่าไปแล้วอะ
คือมันคือการลง ก็ได้ไม่เกี่ยว
ถ้าเราโดนคือเล่นไปแล้วก็ถือว่าลด cost ไปเลยถูกปะ
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคโอเคต่อต่อต่อ
ซึ่งใบเนี้ยมันจะคู่กับใบสุดท้ายอ่ะดูข้ามไปเบอร์7ก่อนอันสุดท้าย
โอเคก็คือ the end of your turn deal six damage อ๋อมันก็คือจะลดเบอร์เจ็ดเป็นห้า
ใช่ คือถ้าเกิดว่าใบเมื่อกี้เล่นเล่นใน turn 4มันทำให้ไอใบเนี้ยมันคืออีเจเนี่ยมันคือโคตรเก่งเลยเก่งนรกแตก เจ๊เก่งนรกแตกค่าไล่7เนี่ย มันจะเหลือค่าไล่5เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเมื่อกี้เบอร์4แล้วเราเล่นอันนี้ใน turn 5ได้เนี่ย โอกาสชนะแทบจะเป็นของเราเลย เพราะว่า
โอเคเข้าใจ
พอจบ turn มันทำอะไรได้อ่านดิ
พอจบ turn มันก็จะ deal six damage random ไปหกหก damage กับ enemy minion อย่างละหกป่ะ
ใช่ มันจะ random ไป6 damage อาจจะเข้าฮีโร่บ้างอาจจะเข้า minion ตัวนั้นตัวนี้บ้างรวมแล้ว6หน่วย
ทุกตาใช่ป่ะ
ทุกตาที่มันยังยืนยิ้มอยู่บนสนามมันจะยิง6 damage
โอเคที่มันยืนยิ้มอยู่ในสนาม
คือใครใครที่แบบว่ามาแป้นแลนนะเลือดหนึ่งเลือดสองอยู่บนสนามนะเจออีเจเนี่ยกวาดเรียบอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
มันคือนี่คือโคตรเก่งอ่ะโคตรเก่งแบบแทบจะเคลี้ยงจอทิ้ง <laughs> ถ้าเกิดโดนเข้าไปอ่ะ
ต่อ
ต่อเร็วเกฟเกฟบาวเกฟบาวอเด
อันไหน
ไอเบอร์ห้าเบอร์ห้า
If your hero attack this turn deal 4 damage ก็คือถ้าเกิด attack ตอนนี้มันก็ไป deal 4 damage แบบอะไรก็ได้ถูกป่ะหรือ deal 4 damage ให้กับฮีโร่
คือยิงยิงอะไรก็ได้
โอเคโอเค
แต่ว่าจำไว้นะว่าใบเนี้ยตามหลักอ่ะเราไม่สามารถที่จะใช้ ability มันใน turn 5ได้เข้าใจไหมเพราะว่าเราไม่สามารถจะ attack ได้ไงถ้าเรา attack เราต้องมีอาวุธติดอยู่ ถึงจะ attack ได้
อ๋อ
มันถึงจะเกิดผลยิง4
โอเค
damage
แล้วส่วนใหญ่เราจะใช้ได้ตอน turn ไหนอ่ะ
turn 6เป็น turn มาตรฐาน แต่ถ้ายกเว้นว่าเรามี Twin Slice เห็นไหมที่ค่าร่ายศูนย์อ่ะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าใช้ค่าร่ายศูนย์ใบนั้นอ่ะเราก็สามารถ attack ได้แล้ว
โอเคเข้าใจละ
เพราะว่าเราจ่ายศูนย์แล้วเรา attack เราต้อง attack ก่อนเสมอนะ ค่อยลงไอ้ Glaivebound Adept นะ ไม่งั้นมันลงไปแบบยืนซื่อบื้อไม่ได้ยิงสี่นี่ถือว่าควรจะพิจารณาตัวเองอย่างยิ่ง
โอเค โง่ โอเคงั้นเดี๋ยวลองเล่นดูเดี๋ยวมันต้องพิจารณาตัวเองชัวร์อ่ะต่อ
<laughs> ต่อมา Metamorphosis
swap the hero power
อืม
to deal 5 damage after use swap it back
two uses คือใช้ได้สองครั้ง
อ่า
คือใบเนี้ยมันคือการเปลี่ยนความสามารถของฮีโร่ของเราเนี่ยให้กลายเป็นยิง5 damage
โอเค
มันจะยิง5ใส่อะไรก็ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่าเราต้องใช้1หน่วยในการยิง5หน่วยในการแปลงร่าง 1หน่วยในการยิง
อ่า โอเค
นะต่อไป
พี่หนูถามในอยดิตอนเนี้ย
เออ
deck ทั้งหมดนี่คืออันนี้ดีสุดแล้วปะ
อันนี้คือเก่งโคตรโคตรเก่งสุดๆ ขึ้น regen ได้สบาย ต่อให้เล่นมือซ้ายก็คือ regen ได้เลยอ่ะ
โอเค โอเคอ่ะต่อ
อ่ะต่อไป Skull of Gul'dan มาสุดท้ายละ
School of Gul'dan
เออทำอะไรได้
ก็คือ draw three card reduce their cost by three ก็คือว่าให้จั่วไพ่ได้สามใบฮะ
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติ outcast ก็คือ cost ก็เหลือก็ลดไปสาม
cost ของแต่ละใบจะลดไปใบละ3
ใช่เข้าใจ โอเค
เท่ากับว่ามันลดไปทั้งหมด9หน่วย
อ่า
เท่ากับว่าใบนี้มันคือการเติมกระสุนชั้นดีของเรา มันจั่ว3ด้วย
อ่า
แล้วก็มันจะลดค่าร่าย
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละโอเคมางั้นเล่นเลย
จ้า มาเล่นเลยเล่นเลย เปิด เดี๋ยวนะ
พี่ตอนนี้หนูอยู่เวลต่ำสัตว์ใช่
ไม่เป็นไร คือพี่ว่าไอ้เวลมันไม่ซีเรียสหรอก คือเธอเข้าใจในตัว deck นี้ให้ได้ก่อน แล้วพอเข้าใจปุ๊บไอ้ชัยชนะมันเป็นเรื่องรองลงมา
ใครอะพี่พูดง่ายพี่ไป Legend พี่ได้อะไรวะอยากรู้
โอ้ยก็ได้การ์ดนู่นนี่นั่นเต็มเลย ได้รางวัลระหว่างเบี้ยใบ้รายทาง เต็มเลย
อืมอืมทำไมกูไม่ได้บ้างอ่ะโอเคไปเอา deck กูไปเล่นก็ได้เนาะจะได้ชนะโอเค
โวยวายจริงๆ
อ่ะเล่นกับ Priest พี่ดูหนูอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวนะใจเย็นๆ โอ้ย Priest นี่สู้ยาก แต่ว่าไม่เป็นไร สู้ไป
Priest สู้ยาก Priest สู้ยากเลย Priest สู้ง่ายจะไปหากูแพ้ Hunter ประจำ อ่ะเลือกไพ่ตัวไหนไว้บ้าง
แป๊บนึงนะกำลังโหลด ไอใบแรกเนี่ยจำเป็นสุดๆเลย Crimson อ่ะเอาแน่ๆเออเพราะว่ามันอยู่ใบซ้ายสุดเนี่ยมันคือการลง
ไอ้ draw card อ่ะ
turn แรก100%เลย ส่วน
โอเค
ไอใบสองใบสามเนี่ย มันเป็นใบที่เอาไว้ปิดเกม ควรจะหลบไปก่อน เก็บไปก่อน ใบสองใบสามเก็บไปก่อน
งั้นไม่เอาสองนะ
เออไม่เอาสองไม่เอาสาม โอเค
อ่า ได้มาดีป่ะวะเนี่ย
ดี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 อยู่
เวอร์หรอก อ่ะโอเคเล่นใบแรกเลยฮะ draw card
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง แล้วก็อย่าพึ่งนะ คือเนื่องจากไอตัวนั้นน่ะ Battle Fiend น่ะ เห็นไหม Demon ค่าไล่หนึ่งอ่ะ
อันไหนวะ
เห็นปะ เห็นไหมค่าไล่หนึ่งมีอยู่
ชื่อใบว่า
ที่มันมีอยู่ใบเดียวอะค่าไล่หนึ่งอะ
อันไหนอะ
ไอ ลองอันที่ขวาอันที่สองจากขวา ลงเลยลงใบนั้นเลย
อ่า
จ่าย coin แล้วลงใบนั้นเลย
ก็คือ
จ่าย coin เลยแล้วลงใบนั้นเลย คือใบเนี้ยยิ่ง attack มันจะยิ่งเก่ง
อ่า
เห็นไหมแล้วเดี๋ยว turn สองอ่ะเราวางแผนเราจะใช้อาวุธตี เพื่อจะได้ตัวนั้นมันจะยิ่งโตไปเรื่อยๆ attack ทีนึงมันก็โต attack หนึ่งเห็นไหม เป็นการเรียนที่ทุลักทุเลมาก
งั้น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 ตาต่อไปเราต้องเล่นBattle Cry ป่ะ
ตาต่อไปเราเล่น Umber Wing
ก็คือนั่นแหละก็คือโอเค Umber Wing เล่นเลยนะ
จ้า เล่นเลย
แล้วไงต่อ
แล้วตีตีก่อนเพราะว่าอย่าไปเอา minion ตีก่อนนะซื่อบื้อเลยนะ เออเอาอาวุธตีก่อนถูกต้องคราวนี้ไอตัวนั้นจะโต
โอเคตีก่อน อ่า ชนะอยู่แล้วยังเล่นกับ Priest อะ ตาสามแม่งปาไปห้า damage ละ
แล้วเดี๋ยว turn ต่อไปเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะลง Furious Failfin ไอใบแรกอะ แต่ว่า
อืม
เราอย่าเพิ่งรีบลง นะ
อ่า
เราต้องตีก่อนจำได้ไหม มันจะได้เป็น4-2
โอเค
เออ
เราเล่นกับ Priest เราไม่ต้องตีอะไรมันเลยใช่ป่ะเราตีหัวมันอย่างเดียวถูกป่ะ
ไม่เราเคลียร์ minion ด้วย ตอนนี้จังหวะเนี้ย
อ่ะ
เราจ่ายหนึ่งใช้ hero ability ก่อน เพื่อเพิ่ม Attack ให้เราเป็น2แล้วเราก็เคลียร์
อ่าโอเค อ่า
minion ของศัตรู
ก็คือตี minion ก่อนนะ
ถูกต้องเพราะว่ามันจะได้ไม่มาจุกจิกกับ minion สุดเก่งของเรา
โอเคแล้วไงต่อ
ไอ้เนี่ย3-2 เห็นไหมมันโตขึ้นเรื่อยๆเลยไหม3-2เนี่ยมันคือตัวที่เราหมายมั่นปั้นมือไงแล้วก็ลงไปเลยเออเล่นเลยเล่นเลย
เล่นเลยนะ
แล้วทั้งหมดก็ตีหัวมันไป
อ่า
เห็นไหมแค่ไม่กี่ turn เนี่ยศัตรูก็เกิน10 damage แล้วเนี่ย พีทบอกกูเครียด
Priest เจอ Hunter แม่งเครียดทุกอันอ่ะมันฆ่าเราหมดเลย
<laughs> ไม่เป็นไรเรายังมีจั่วอยู่ เรายังไม่กลัวเพราะเรามีจั่วอยู่เอาเราจั่วก่อน จั่วก่อนครับ
จั่ว
ครับ
จั่วคือไหนวะ
จั่วคือซ้ายสุด
I give hero two turn อ่ะฮะ
จั่วเลยเพราะว่าเราต้องการ อะไรที่มันเอาไว้แบบทำเกมหน่อยแล้วก็ลง Umber Wing ด้วย
อ่า
เพราะว่ามันทำให้เราทั้ง สร้างตัวกิฟกิ้วแล้วก็ตีได้ด้วยอ่ะตีเลย แล้วยังมี
อ่า
minion ในสนามด้วย เห็นไหมแม้ว่ามันจะมีพลังแค่1-1เนี่ยแต่ศัตรูก็แบบเคลียร์ไม่หมดอ่ะมันเป็นเหมือนกับมดกัดอ่ะ แล้วตัว Demon Hunter มันคือการที่ อัดศัตรูทุก turn อ่ะ
พี่ว่าเราจะชนะมา
ก็เป็นไปได้นะดูว่ามันจะจัดเต็มหรือเปล่า อะไรวะเนี่ย if you're holding พลังแค่1เอง
ไม่ Priest อันนี้ไม่เก่ง มันมาสี่ละ
เนี่ย
เล่นไงต่อ
ตอนนี้เนี่ยคือพี่มองว่าไอ้มังกร47เนี่ย เราไม่ต้องสนใจมัน เราแปลงร่างไปเลย Metamorphosis ไปเลย
อ่า
แล้วก็ทั้งหมดที่เหลือตีหัวมัน ตีหัวมัน ตี
อ่า
แล้วก็มังกรจิ๊บจิ้วเราตีไปด้วย2ตัว
อ่าเราแปลงร่างเพื่อ
แปลงร่างเพื่อเดี๋ยว turn หน้าเราจะยิงมัน5 damage ด้วยการจ่ายแค่1
อ๋อ
แล้วถ้ามันเอาตัวไหนมาทมมาทอนมาฮงมา heal เนี่ยตัวเนี้ย Lifesteal เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ไอตัว Dormant น่ะเห็นไหม My F เนี่ย Dormant เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันเล่นเหมือนเราวะงงนี่ฟรีซอะไรเนี่ย
มันจิกการ์เราไป มีตาหนึ่งมันจิกการ์เราไป
อ๋อค่ะ
ตอนนี้สิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นคือการที่มันจะมา heal เอา ability เรายิงหัวมันไป เอา ability เรายิงหัวมัน
ก็คือกด โอเค
กดจ้ะ Demonic Blast ยิงหัวมันไป ตุ้ม
R5 R5
แล้วคราวนี้ก็ลงเหลืออีกห้าหน่วย เดี๋ยวเอา Untrust Outcast น่ะลงไป Untrust ก่อนนะ
อันไหนวะ
Untrust เออ นั่นแหละ
อันไหนวะ
ไอตัวสี่จากซ้ายสี่จากซ้ายไอ้นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ฮะ
เออใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ แล้วก็ลง Eye Beam ยิงไอตัว13ที่มัน heal ได้ เราไม่ต้องการให้มัน heal เราไม่ต้องการให้มัน heal แม้แต่น้อย
โอเค
โอเค ยิงไป แล้วพอเนี้ยเนื่องจากเรายิงใบขวาขวาสุดเห็นไหม มันก็เลยยิงหนึ่งรอบวงไปด้วยเห็นไหม
อ่า
ดังนั้นไอตัวสมุนจิ๊บจิ้วมันก็ตายไปหมดเลย แล้วก็ทำ damage เพิ่มอีกหนึ่งหน่วยด้วย
enter นะ
Enter เลยคราวนี้ศัตรูมันก็ต้องพยายามจะเคลียร์ใบนี้ แต่ว่าใน ability เรามียิง5หน่วย
อ่า
ability เรามียิง5หน่วยนะ เท่ากับว่าตอนเนี้ยมันแบบแทบจะใกล้ตายแล้วอะมันไม่ทำอะไรเลยเว้ย อ่ะยิงหัวมันก่อนเลยยิงหัวมันก่อน
อ่าแล้วไงต่อ
ยิงหัวมันก่อน
อ่า
ปึ๊บเหลือเท่าไหร่
สี่
สี่งั้น
แล้วก็ยิงได้อีกรอบนึงอ่ะ
แล้วก็ใช้ติดลงไปนี้ก่อน
อ๋อไม่วัน
เคน Sunfury ก่อน อย่าผิดนะ อย่าผิดนะ
อ่า
อ่ะ ตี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 ฮีโร่มัน
อ่า ชนะแล้วเนี่ย
ชนะแล้ว ใช้มือ ข่วนมันทีนึง
อ๋อเยี่ยชนะง่ายสัตว์
พูดจาสุภาพ
อะไรวะ
พูดจาสุภาพหน่อย
เฮ้ยงงชนะได้ไงอ่ะ
งงไหมคือ น้องคุณน้อง คุณน้องอย่าเพิ่งรีบจบ turn คุณน้องค่อยๆเล่น อ่านการ์ด เพราะว่าถ้าเกิดฟังพี่ไปเฉยๆเนี่ย คุณน้องจะไม่ค่อยได้ประโยชน์เข้าใจไหม
ก็ไม่ไม่อันนี้เกมแรกเข้าใจโอเคลองอีกเกมหนึ่ง
แต่ละ เออเออแต่ละ turn เนี่ยมันมีเวลาอยู่ไม่ต้องรีบ เอาให้เข้าใจ อะไรก็ได้ที่มันฮิวเราไม่ได้อะสู้ได้หมดอะ
เก็บอะไรไว้บ้างอ่ะ
เออ
วินสไลด์ไอบีม
ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยโยนทิ้งให้หมดเลย เราต้องการ minion เราต้องการ minion ตัวเล็กๆเอาไว้ทำเกม
โอเค
ต้องการ minion ไว้ทำเกม
อ่าโอเค
จั่วจ่ายหนึ่งจั่วสามไอ้บ้า Mage สู้ยากนิดนึง เนื่องจากใบนี้เนี่ย โอกาสที่จะได้ outcast มันค่อนข้างยากมากเลย เพราะมันโดนหนีบอยู่เห็นไหม Crimson Sigil Runner เนี่ย
เห็น
ถ้าเกิดว่าจะรอ
งั้น ต้องเล่นฮะ
เออ เล่นไปเลย เพราะว่าจะไปรออีตัว5มันก็อีกนาน จะไปรอไอจากทางขวาก็อีกนานเหมือนกัน ดังนั้นลงไปเลย อันนี้เราลงด้วยความจำใจ
มันก็คงแบบอ๋อมึงโง่
<laughs> เราก็ยังเราจำเป็นต้องลง อย่างน้อยได้ละ2 damage โอเคแจ๋วอยู่ คราวนี้คอน
ยิงมาเลยฮะ
โอเคตีไปเลย
ยิง
โอเค คราวนี้นะใจเย็นๆนะ คราวนี้เนี่ย เราควรจะมีมิน
เล่นอันขอบอกเล่น Umber Wing ป่ะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าเรื่อง Umber Wing เนี่ย มันตีได้แค่1เอง พี่ว่าเราควรจะลง Twin Slice Twin Slice ไป1ช็อต เออ แล้วก็ตีหัวมัน ตีหัวมันแค่ครั้งเดียวนะ แค่ครั้งเดียวนะ
แต่
ตีไปเลย เพื่อที่ว่าจะได้ลง Furious Felfin ได้ 4-2 เออ คือการที่เราลง Umber Wing เนี่ยมันมี1 1 2ตัวมันน้อยเกินไป เราควรจะลง minion ตัวใหญ่ๆ ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราทำได้ แต่เรา
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เล่น Demon Claw อ่ะทำไมเราไม่ plus one attack this turn ไปอ่ะ
ทำไมเราไม่อะไรนะ
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ใช้
อ๋อ Demon Claw
ไอตัว
มันก็ทำให้เราต้องเสียเหรียญไปฟรีๆไง
อ๋อโอเค
มันต้อง
โอ้ยมันเล่น deck นี้กับกูอีดอกฮีโร่ของมัน
รู้อีก 4 4 2 5ใบนี้ ใบนี้เนี่ย turn นี้เรายังฆ่ามันไม่ได้ พี่ว่าเราอมมันเลย My F Shadow Song ไปเลย
โอเคก็ต้องเล่นคริสตัล แล้วก็ my F ไป
ใช่
แล้วก็ choose minion
ครับ ใช่ คือทำให้มันแบบว่า ไอการลงเมื่อกี้มันดูแบบเป็นศูนย์เปล่าอ่ะ2 turn อ่ะ มันคือการที่เราช่วงชิงจังหวะไม่ต้องมาเสียเวลาไปเคลียร์มัน
โอเค
เพราะว่าไ
โอเคเราจะเล่นศูนย์อีกว่าเราจะ give your hero ไม่ต้อง
ม่จำเป็นไม่จำเป็น อันนี้ใช้เมื่อไหร่ก็ได้ เราควรจะใช้ turn 5ไอใบ Second Slice เนี่ย ไว้ใช้ turn 5ที่จะคู่กับ Glaivebound Adept
Give your hero เดี๋ยวกันนะ attack this turn deal 4 damage
อ่า
บวกอันนี้ก็เป็น5 damage
เออใช่
ถูกปะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
ถูกต้อง เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่สามารถจะตีได้ใน turn 5ไง แต่ว่า Mage เนี่ยโอกาสที่มันมีการ์ดเคลียร์มันเยอะ เราก็มีโอกาสจะแพ้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามันเคลียร์เราทัน
ก็ต้องลุ้นว่ามันมีไพ่อะไรบ้าง
ใช่โอ้ยใบนี้นี่แสบเลยเพราะว่ามันทำให้เราตีไม่ได้
3 6แต่มันก็ยังไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรตอนนี้
คืออี Water Elemental เนี่ยมันเป็นใบที่ทำให้เรา attack ไม่ได้อะถ้าเกิดเรา attack ไม่ได้อะ turn 5เราจะเสียแผนทันที
โอเคงั้นเราต้องทำไง
ดังนั้นเราต้องติดอาวุธแล้วเราก็ต้องฆ่ามัน โดยการเอา Crimson กับไอตัว Felfin อ่ะสองตัวซ้ายขวา ฆ่าตัว Water Elemental ไป
Crimson คือ ไอตัว lifesteal นะ
ไม่ใช่ เอาไอตัวยืนไอตัววิ่งอ่ะตัววิ่งตัววิ่ง
วิ่งคือตัวไหนวะ
วิ่งคือตัวซ้ายสุด
เล่นไม่ได้ไอแบบ
ไม่ใช่ <laughs> เอาติดอาวุธก่อนติดอาวุธก่อน
ก็คือ
lifesteal ก่อนเออ
ติดอาวุธก็
อ่ะ ติด lifesteal ก่อน
lifesteal
อ่ะแล้วกดหนึ่งด้วยกดหนึ่งกด
อ่ะฮะ
Demon Claw ด้วย
อ่า
กด Demon Claw แล้วตีหัวมันตีหัว ตีหัวมันหัวฮีโร่ฮีโร่ตีฮีโร่โอเค
หัวไหน อ่าทุกตัว
ละแล้วเอา21 21ตี36 21ตี36 42ตี 36 42ตี36ไม่ใช่ตัวนี้โอเค42ตี36ทันไหมไม่ใช่ทัน
อ่า
กูสบาย
ทันปะทัน
ทัน โอ้ยลุ้น
ทันหมุดหวิดอะ
โอเคยังทำให้เรากินเลือดมันได้ เยอะอยู่พอใช้ได้อยู่
เมื่อกี้พี่เล่นหนูงงนะเพราะหนูรู้สึกว่าเป็นหนูตีฮีโร่หมดเลยถ้าเป็นหนูอะ
ก็ได้ก็เป็นแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งแต่ว่าพี่กลัวว่า turn เนี่ยเราการสำคัญที่สุดคือเราต้อง attack ฮีโร่มันได้ อ่ะ
อ่ะโอเค
เราต้องการ attack ฮีโร่มัน
งั้นเราเล่นตัวห้าแล้วก็ตัวศูนย์
ไม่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 ใจเย็นคือเราไม่จำเป็นต้องเล่นตัวศูนย์เลย
อ่ะพี่เร็วรีบบอกเดี๋ยวมันหมดเวลา
ตอนเนี้ยเราเอาดาบเราไปฟันอีตัว31ก่อน
โอเค
เออ
อ่ะ
จ้ะแล้วคราวเนี้ยก็เอาไอตัว Glaivebound Adept เนี่ยกระโดด ไปยิงสี่ใส่ mage เลย ใส่หัวมันเลย
ใส่หัวมันอ่ะฮะ
ใช่ถูกต้อง คือเห็นไหม
แค่นี้
turn 5เนี่ยเราจำเป็นที่เราต้องมีอาวุธในการฟันมัน เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ยิง4 damage
อื
แล้วเดี๋ยว turn 6เราก็จะยิงอีก4
ม
damage เหมือนกันเราต้องการที่จะยิง4 damage แม้ว่าอีตัว6-4จะตายไปก็แล้วแต่ เราไม่ซีเรียสแต่เราต้องการยิงอีก4 damage
พี่เรามีสิทธิ์ชนะปะ
เราก็มีสิทธิชนะแต่เราก็มีสิทธิ์แพ้เพราะว่าการ์ดมันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้มันลงการ์ดอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
secret เต็มเลยน่ะ
มันเริ่มแช่แข็งแล้วละแช่แข็งประชาธิปไตยแล้ว ยิง1 damage ยิง3 damage ไอ้คุ้ม คราวนี้เนี่ย turn นี้เนี่ยก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราลงติดอาวุธน่ะเราจะลงไอตัว Glaivebound Adept ไม่ได้ ดังนั้นเราต้องเอา Demon Claw ข่วนมันทีนึง
ข่วนหน้ามันเลยนะ
ข่วนหน้ามันเลยข่วนหน้ามันเลย ดีไหมวะ ข่วนมันเลย มันหิวเลือดดีวะ ไม่เป็นไร เป้าหมายเรามีเพียงหนึ่งเดียวหน้ามัน
อ่า
Glaivebound Adept
แล้วเราก็เล่น อ่า
หน้ามัน
อ่า
โอเค อย่ามาก๊อปนะเว้ยโอเคพอแค่นี้พอ
มันก็ฆ่าเราดิตายเนี่ยได้หมดเลย
เรื่องมันจำเป็น จังหวะเนี้ยเราคาดหวังว่าเราจะจั่วได้ Metamorphosis ที่ยิงทีละ5จำได้ไหม
จำได้
เออ นั่นแหละมันเป็นใบที่ทำให้มันฮิวเลือดไม่ทัน ดูค่าไล่เหลืออีก3อุ้ยบ้า secret อะไรเยอะแยะเนี่ย
แล้วว่ามันต้องมี ice block แน่เลยอะ
ไม่มี standard ไม่มี ice block
เอาเหรอ มันจะเอา25ขวดแล้ววะฆ่าตัวเองยอมตายวะ
น่าจะยอมตัวหนึ่ง คิดว่านะ มันไม่อยากจะเจ็บ6 damage
เครื่องกูค้างปะเนี่ยหรือมันยังไม่คิด
<laughs> มันจะไม่คิดใจเย็น
อ๋อมันไม่ยอมว่ะ
ๆมันไม่ยอมให้เราตีเลยเนี่ย อ่ะเราเอา6-1ตี 2-5ตัวหนึ่ง
อ่า
จึ๊ก แล้วอีกตัวหนึ่ง attack ไป
อ่ะลองให้ Secret มันออกมาก่อน
โอเค เฮ้ย ไม่มี secret ว่ะอ๋อมี เนี่ย โอเค คุ้มอยู่ คราวนี้เนี่ย เราอยากจะลงไอ้ตัว7มากเลยอะ แต่ว่ามีสิทธิ์โดนก๊อปปี้อะ ถ้าโดนก๊อปปี้ก็เครียดเหมือนกันนะ แต่ว่าชีวิตต้องเสี่ยงอะ ลงไปเลย หวังว่ามันจะไม่มีก๊อปปี้ โอ้โห นี่ก็แทบชนะแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวเราจะข่วนมันอีก6 damage
ปวดยังไงอ่ะ
กด end turn แล้วคุณจะรู้
อ่ะเฮียโอเค
เห็นไหม มันเทพมาก ยิง5
มันฆ่าเราตายชัวร์ไอ้หกอ่ะ
โอ้ยมันยังมี secret อีก คราวนี้เนี่ย เราลงนี้ไปก่อน silence ไปก่อน silence ไปก่อน เพราะเราจะดูว่ามันใช้กับดักอะไร โอเค เดี๋ยวไปพี่คิดก่อนนะชนะไหม
อ่า
มีสิทธิ์ชนะนะ 2 3
อ่ะมีสิทธิ์เล่นไงต่อ
1 1 2 3 4 คราวนี้ก็ติดอาวุธอันหนึ่ง
อาวุธอ่ะฮะ
อะไรก็ได้ แล้วก็ Chaos Strike Chaos Strike
อ่า
ใช้ไปเลย แล้วก็ Second Slice
อ่า อ่า
แล้วก็เพิ่มพลังความควร Demon Claw จ่าย1
อ่า
ขวน5มันไป ขวน5ดูซิมันจะมีอะไร มีอะไรไหม
มันตาย
<laughs> ไม่รู้
โอ้ยเฮียทำไมชนะง่ายจังวะ
เก็ตไหมเนี่ย ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นมั้งไหม
เข้าใจละเข้าใจละพอเล่นเป็นละอ่ะ